เปิดม่านกังออกมานั่งสกมกสวัสดีเด้อครกสากกระเบือมาแล้ว <laughs>
โอ้ยก่อนล่ำก็ได้
ข้าพเจ้าเองคือนักปราชญ์ประจำหมู่บ้าน
โอ้
เวลามีบุญมีงาน ไทบ้านเพิ่นกับมักสิมาใส่บริการข้าพเจ้าอยู่เป็นประจำ
โอ้ยกับคนมีความรู้เนาะ แค่บ้านเพิ่นก็จะเอิ้นไปปรึกษาหารือหันแล้ว แสดงว่าเจ้าในเรื่องจบสูงที่หันเนาะ
โอ้ยเรียนกระจบป.4 นี่ล่ะ
แน่ จบป.4 คือที่ได้เป็นนักปราชญ์โอ้เจ้าบวชเรียนตี
บ่ บวชก็บ่เคยบวช
แน่ บ่บวชบ่เรียนสามารถที่เป็นนักปราชญ์ได้เดี๋ยวนี้โอ้หาว่าไปทั่วที่ทั่วแดน
โอ้ยอยากเป็นนักปราชญ์มันบ่ได้ยากเด้ล่ะพ่อใหญ่
เอาเฮ็ดจังใด
แรกๆก็ไปนั่งเมืองข้าเจ้าเฮ็ดซะก่อน
เออ
ต่อมาก็หัดจับหัดบาย ปาดไปแน่จุไปน้ำเสร็จแล้ว
เดี๋ยว อันตกลงเว้าเรื่องหยังนี่
เอา ก็เว้าเรื่องปาดเนื้องัวเนื้อควายนี่แหล้ว
ว้า โอ้ยหากินคนเลยเนาะ ก็นึกว่ามันนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้
เว้ย
มาได้แท้เป็นคนฆ่างัว
<laughs> เป็นความจริงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำขอประกาศข่าวจักหน่อยแน่
โอ้สิประกาศข่าวบ่ครับเอาเซิน
เอาย่าแม่ผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
อัน เนื่องจากว่า เมียผู้ช่วยเพิ่นเฮ็ดกระเป๋าตังหาย อยู่แถวๆหน้าห้านนี่ล่ะ
สงสัยตอนเพิ่นมาเต้นได้หันเนาะ
ภายในกระเป๋าก็มีเงินจำนวนหนึ่งพร้อมกับเอกสารต่างๆถ้าหากว่าไผเก็บได้ก็ให้นำไปฝากไว้ที่กองอำนวยการให้ในเด้อ
ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเก็บได้ก็เอาไปคืนเพิ่นเด้อครับ
เจ้าของเพิ่นอยากได้แต่เงินคืน
แม่นหันแล้ว
ส่วนเอกสารกับกระเป๋าหันเอาไปโลด
ว้าว
ว่าจังซั่นว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย จักสิให้เขาออกไปเฮ็ดหยังเนาะเอกสารก็ได้
จังว่า
ขออ่านชื่อผู้มาทำบุญจะเข้าได้ค่ะ
เอามีข่าวอีกบ่ครับ
แมน
ไม่ก็มีข่าวหลายแต่ว่า
เอาเชิญเลยครับเชิญเลย
อันเลยนามผู้ที่มาทำบุญที่บ่ทันได้อ่านชื่อ อันตกค้างอยู่2-3คนพี่น้อง มื้อนี้สิมาอ่านสู่ฟัง
โอ้ไล่ซื้อที่โต๊ะข้าง
พ่อใหญ่บุญถมพร้อมครอบครัว500 บาท
โอ้เสียงผู้ซอยคือชัดเจนดีแท้วะ
คุณแม่สอนพร้อมครอบครัว500 บาท นายเคนครอบครัวบ่พร้อม20 บาท
ว้าว
ครอบครัวบ่พร้อมก็มีหีเนี่ย โอ้ เกิดมากูหาแต่เคยได้ยินนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ เอาลำต่อเฮาก็ได้
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ อยู่เฮือนบ่น้อ
โอ้ยก็อยู่นี่ล่ะ แม่นไผล่ะเสียงคุ้นๆคือเสียงอีเตี้ยแท้
เออก็ค่อยนี่ละโอ้ความจำดีตัวนี่
คือได้ข่าวว่าไปเฮ็ดงานมึงมาแต่เหิง
มาฮอดเมื่อวานนี่ละแม่ใหญ่
โอ้บ่
ป๊าด
แม่นหยังเตี้ย
บ่เห็นดนเจ้ารถข่าวขึ้นเนาะ
บ่ผิวขาวติเตี้ย
บ่หัวเจ้านั่นแหม
เย้ย ว่าแม่นย่องกูขาวขึ้นติฉันดอก ลงดีใจเบิด <laughs>
เฮ้ยแม่ใหญ่ก็ได้
โอ้ยเท่าแล้วมันก็งอกฉันละ
เอ้า พ่อใหญ่เราไปไสสันคือบ่เห็นเรา
เราออกไปตัดไม้ตั้งแต่เช้าพุ่นป่านนี้ยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่
สิตัดไม้เป็ดหยังน้อบาดนี่
โอ้ยว่าสิพากันออกเฮือน
ฮะสิพากันออกเฮือน
เออ
ห่วยคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี่
นั่นดิพ่อใหญ่แล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ยเหลียวมาแต่ไกลๆกูก็นึกว่าแม่นผู้ใด อีเตี้ยบ่
เออพ่อใหญ่
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าคือร่วมรัดตัดตอนไว้แท้ ตอนค่อยสิไปทำงานคือหากระจีบกันอยู่ กลับมาแล้วเอากันแล้ว คือบ่คบหาดูใจกันไปซะก่อน
โอ้ยอีอันนี้แหม่ เฒ่าพอแห้งแล้วมึงสิให้มาซ่อมมึงกันอยู่นี่บ่ มันก็เฮียก่อนเท่านั้นตัว
บ่ แม่นหวะ
ว้ายมันเป็นหยังสิบ่แม่นเดี๋ยวนี้70พอแห้งแล้วสิมามั่ววายคู่อยู่นี่บ่ เออเฒ่า เอาสมุนไพรไปต้มให้แน่นี่เอา
เอา หามาอีกแล้วจะกินเดี๋ยวนี้บ่
เออต้มโลดน่ะ
สมุนไพรหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยสาวน้อยตกเตียง
ป่านนั้นเพิ่นว่าเจ้าก็ได้
เออลองเมืองฉันแล้ว
เจ้ากินแล้วมันก็ได้ผลอยู่บ่
ว้าย ได้บ่ได้มึงก็ถามแม่ใหญ่มึงเมืองติล่ะสามารถสิได้รับได้นอนยามมื้อคืนหั่น
หยอกกันบัดคืนติ
เที่ยวลุกเหี่ยวหั่นแล้ว
ห่วย มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปจั่งใดคือพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ว่าสิมาหาพ่อผู้ใหญ่นี่ล่ะ มีแนวปรึกษาได้เดี๋ยวนี้
ห่วย มีเรื่องอีหยังน้อบาดนี้ เอาล่ะเอ้ย มาเมี้ยนพาข้าว อันมีเรื่องอีหยังก่อ ที่ว่าสิมาปรึกษาหารือน่ะ
โอ้ย เขาว่าเขาเห็นทิดบุญมีมานอนนำอีเตี้ย แต่ข้อยนั่นบ่เห็นนำเขาดอก
เอ้า เรื่องราวมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เล่าให้ฟังดู
โอ้ย มื้อวานนี่ พากันลาบเป็ดอยู่นา บักทิดบุญมีละออกไปหา บัดนี้ออกไปเล่นนำนั่น
เออ
ฝนละตกแฮงบัดเทื่อนี้ เมือบ่ได้ มันก็เลยขอนอนนำอยู่เถียงนานำกันหั้นแหละ
โอ้ บักทิดบุญมีมันมาบ้านบ่ได้ มันก็เลยนอนนำหมู่เจ้า
เออ
มันเป็นจั่งใดบาดนี้
ตอนตี 1 นั่น มันละข้ามไปนอนนำอีเตี้ยบาดนี้
เอ้า เจ้าเห็นซั่นบ่
เออ ข้อยหากบ่ปาก
แน่ คือบ่ปากบ่ท้วงซั่นน่ะ คันว่าเห็นก็ได้ สรุปว่าสิเอาเรื่องบักทิดบุญมีแม่นบ่นี่ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย สิเอาเรื่องเอาราวกันอีหยังน้อลูกเอ้ย นอนนำกันแล้วก็ให้มันแล้วไปโลดตั๊ว
เว้ย เจ้าอย่าเว้าง่ายปานนั้น
เออ แม่ใหญ่จวง เจ้าสิมาเว้าแทนอีเตี้ยบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นผู้เสียหาย ต้องให้มันเว้าเอง ตัดสินใจเอง กะหามันอยากเรียกร้อง อยากปรับ อยากไหมหั่นเด้ บักทิดบุญมี ตกลงมึงได้เฮ็ด มึงได้ล่วงเกินเขาอีหลีบ่
โอ้ย ก็ได้ล่วงเกินอีหลีหั่นล่ะครับ อันได้ผิดไปแล้วผมก็ยอมรับผิดทุกอย่างครับ
เออ เอา แสดงว่ามันยอมรับผิดแล้ว บาดนี้อีเตี้ยสิว่าจั่งใดบาดนี้ มึงสิปรับสิไหมหรือจั่งใดก็ว่ามาดู
โอ้ย ข้อยบ่ได้เสียหายหยัง
เอา
ไอ้ทิดบุญมีหั่น ลาวบ่ได้นอนนำข้อย
เออ
มึงคือสิว่าจั่งซั้นเตี้ย กูเห็นกับตากูคักๆ เด้
โอ้ย สิเห็นจั่งใด ข้อยบ่ได้นอนอยู่นั่น
เอา มึงบ่ได้นอนอยู่หั่น มึงไปนอนอยู่ไสซั่น
ข้อยไปก้านกบก้านเขียดพุ้นน่ะ เกือบแจ้งพุ้นข้อยจั่งมา
เออ
มาซ่างว่าแท้
โอ้ย จักเป็นจั่งใดกันดอกเว้ย อันบ่ได้ถามบ่ได้คุยรายละเอียดกันเลยแม่นบ่นี่ ก่อนที่สิมานี่
เอ้า แล้วบักทิดมีมันนอนนำไผซั่นมื้อคืนนี่ คันบ่แม่นมึง
โอ้ย อย่าโศกกันยากหลาย มันมานอนนำกูนี่ละ
ฮะ บักทิดบุญมีมานอนนำเจ้า
เออ
แม่นหวา
คือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้
ห่วย บักทิดบุญมี ตกลงมึงนอนนำไผกันแน่นี่
โอ้ย แนวมันก็มืดเนาะ ผมก็ตั้งใจเข้าไปนอนนำไอ้เตี้ยหั่นล่ะครับ
โอ้ย เห็นอีเตี้ยมันลุกไป ข้อยเลยมานอนแทนที่มัน
ชัดเลยบาดนี้
เมือก่อนเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อ คุยกันเอาโลด ไปเตี้ย เมือเฮา
ว่าจั่งใดล่ะไอ้ทิด สิรับผิดชอบอยู่บ่เรื่องมื้อคืนนี่
เอาพ่อใหญ่มาแต่สายแต่เช้าแท้
โอ้ยกูย่างมาตัดผม
ไม่ตัดผมจักได้แต่เช้าแต่เสี้ยวแท้เขาเปิดระบอล้านหัน
โอ้ยร้านในตลาดเขาเปิดแล้ว แต่ว่ากูผัดไปเข้าร้านผิด
เอา เขาล้านผิดจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูก็ไปเข้าร้านตัดผมหมาหันแล้ว
เอา <laughs> อันตัดผมคนตัดผมหมาเจ้าก็จะบ่อ่านเมืองซะบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกูก็อ่านอยู่ เห็นแต่เขาเขียนว่าตัดขนว่าสั้น
เออ
กูก็นึกว่ามันตัดขนคน
ว้า โอ้ย หันลาไปตาเศร้าตาเสี้ยวหลายหัน
กูก็เลยแก้เขิน ซื้อยาหมานำเขามาขวดหนึ่ง
โอ้ซื้อยาหมา
เออ
ซื้อมาให้หยังล่ะยาหมาหัน
เอาก็ซื้อมาให้หมากินนั่นตัว ตอนนี้หมามันเหงา
เอา มันป่วยบ่มันคือเหงา
บ่ มันได้ยินข่าวว่าหมูแพงหันแล้วมันก็เลยเหงา
เอา ห่วยหมาเหงามันจะเกี่ยวอีหยังกันกับหมูราคาแพงหัน
ว่ายมันก็แก้วหันตัว ก็เดี๋ยวนี้คนเฮาบ่มีหมูสิกินแล้ว เขาก็เลยหันมากินหมาแทนหันแล้ว หมาได้ยินข่าวมันก็เลยเหงา
โอ้ย แล้วบอกไปทั่วพอดอกเว้ย
แต่กี้ไปบนบานศาลกล่าวเขาก็ใส่หัวหมู เดี๋ยวนี้หัวหมูกะแพงหัวไก่กะแพง
เออก็แม่นหันแล้ว
ต่อไปก็คาดว่าคงสิใส่หัวหมานี่ล่ะ
ว้าย โอ้ยก็คือสิบ่ถึงขั้นนั้นดอกเว้ย เห็นว่าก็ได้
ไหวบ่ถึงจังได้ มึงบ่ฟังมึงบ่ข่าวข่าวห่าน เขาว่าราคาหมูสิแพงไปอีกโดนอยู่ใด รัฐบาลยังแก้ปัญหาบ่ทันได้อยู่นี่
ห่วย แม่นซั่นบ่พ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้เนื้อหมูมันขาดตลาด
เออก็ว่าอยู่ดอกเนื้อหมูมันขาดตลาดหั่น เขาเจ้าคือบ่พากันเลี้ยงหลายๆซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยสิเลี้ยงจังได้ มันมีอหิวาแอฟริกาตัวมาระบาดหั่น อันฟาร์มต่างๆก็เลยเจอปัญหานี่ละ
โอ้บ่
เออ
โอ้หลานเจ้าสิเอาเมียบ่
เออ
มื้อใดล่ะพ่อใหญ่
โอ้ยสิ้นเดือนนี้ละ เดี๋ยวกูจะไปขอไปเล่าดอก
โอ้เออเออ มันเฮ็ดงานอยู่ไสเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้
ว่ายมันสิไปเฮ็ดงานอยู่ไส มันก็เพิ่งเปิดร้านขายกับข้าวอยู่บ้านเฮานี่เด้
โอ้ซั่นบ่
เออ เศรษฐกิจมันก็แฮงบ่ดี มันสิขายได้ซ้ำบ่บูแล้ว
ห่วยขายของอยู่ของกินก็จะพ่อขายได้อยู่หั่นล่ะ อันแนวคนกินซุมื้อเนาะกับข้าวหั่น
เออ ไปอุดหนุนเขาแน่มึงก็ได้ ถ้าบ่อยากไปก็โทรสั่งโลด เขามีบริการโดรนส่งถึงที่พุ้นตัว
โอ้ มีฮอดโดรนส่งถึงที่พุ้นน่ะ
เออ
ว้ายมันทันสมัยปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
โอ้กันเฮ็ดปานนั้นมันก็ได้การหั่นแล้ว ซุมื้อนี้คนแห่งมักสำบาย อยากได้ของอีหยังก็โทรสั่งโทรสั่งโลด
เออกูก็จังว่าหั่นล่ะมันเข้าใจเฮ็ดอยู่
โอ้ถ้าจะได้กับข้าวนี่โทรสั่งเอาเลยว่าติ
เออ
ห่วยคือได้การแท้วะ
ถ้าอยู่ในบ้านเฮานี่บ่พอ10 นาทีดอก
เออ
ก็สิมีโดรนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งฮอดบ้านเลย
ว้าย โดรนผีบ้าจังได๋จังสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวนี้ มันก็เหาะไปซั่นตัวโดรนหั่น สิมาขี่มอเตอร์ไซค์จังได๋เดี๋ยวนี้ โง่ไปแต่อยากหัวแท้
โอ้ยมันบ่แม่นโดรนแนวนั้น
แน่ มันโดรนแนวใดอีก โดรนส่งของก็เห็นอย่างเดียวนี่ตัว ที่มันบินไปเหาะไปหั่น
โอ้ยมันบ่แม่นโดรนจังซันหากินหัวเบิ่ง
เยอะ โอ้ย แฮงเว้าข่อยแฮงงงเว้ย มันโดรนแนวใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยบักที่โดรนคนบ้านเฮานี่แหม
อย่า โอ้ย เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ซื่อคนซั่นบ่โดรนหั่น
เออ มึงว่าแม่นหยังซั่น ก็ยังว่าบักที่โดน
เยอะ โอ้ย ได้ยินว่าโดรนก็นึกว่ามันโดรนเหาะไปติซั่นดอก <laughs> บัดแท้ๆมันไอ้ที่โดรนออกว่าติ
เออ ก็เอิ้นโดรนส่งของได้คือกันหั่นล่ะ
โอ้ย โดรนขี่มอเตอร์ไซค์วะนี่
โทษครับ อันให้ไปส่งหลังโลตัสนี่หลายปานใดนอ
โอ้ยสิไปหลังโลตัสบ่
ครับ
ไปหลังโลตัสนี่100ครับ
โอ้ มันคือแพงแท้ อันเคยมาขี่ตอนนั้นคือบ่แพงปานนี้
โอ้ยเคยมาขี่ตอนไหน
อันปีกายนี่แหม
โอ้ย ตั้งแต่ปีกายนี่บ่นี่แหม อันปีกายกับปีนี้มันคนละเรื่องแล้วครับ
เอา อันคนละเรื่องจังไดเดี๋ยวนี้
ปีนี้น้ำมันมันแพงอีหยังอีหยังก็แพงไปเบิด คันจะไปตั้ง100ครับ
อัน50 บาทบ่ได้ติ แฮงบ่ค่อยมีเงินอยู่นี่
อัน50 บาทก็ได้อยู่แต่ว่าลงเคิ่งทาง
ว้าย
หวยจะเป็นบ้าติ สิให้ลงเคิ่งทางจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็ 50 บาทเนาะ
โอ้ย อาจจะเว้าแหม ถ้าข้อยลงเคิ่งทางแล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใดต่อซั่นน่ะ
ห้วย ก็ย่างต่อหั่นแหล้ว
เหี้ย โอ้ย สิให้ข้อยย่างจั่งใด มันบ่แม่นใกล้ๆ เด้หลังโลตัสหั่น
เออ ก็จั่งว่ามันบ่ใกล้หั่นล่ะ 100 ก็ยังว่า ห้วย
โอ้ยเนาะ
เจ้าก็ฮู้อยู่ตั๊วว่าอีหยังอีหยังมันก็แพง เจ้าคิดเบิ่งราคาหมูโลด ปีกายนี่กิโลละ 100 กว่าบาท เดี๋ยวนี้มันใกล้ 300 แล้ว
โอ้ มันแพงปานนั้นบ่หมูเดี๋ยวนี้
เออ ปานนั้นแล้ว บ่จั่งซั้นข้อยสิว่าบ่ บ่แม่นแพงแต่หมูเด้เดี๋ยวนี้ ข้าวของทุกอย่างแพงเบิดเดี๋ยวนี้
โอ้
บัดสินค้าเกษตรมันผัดถืก มันสวนทางกันอยู่จั่งซี้
ว้าย กะเมือบ้านเลี้ยงหมูซะบ่หึ
โอ้ย เซาๆๆ เจ้าอย่าไปคิด เจ้าฮู้จักอยู่บ่สาเหตุเป็นหยังหมูคือแพง
ว้าย ก็บ่แล้ว
สาเหตุที่หมูราคาแพงในช่วงนี้นะ ก็ย้อนว่าหมูมันหายไปจากตลาดประมาณ 2 ล้านกว่าโต
เอา คนลักเอาหมูบ่
โอ้ย มันบ่แม่นคนลักเอาหมู
แน่
เจ้าก็ได้
คือว่าหมูหายไป 2 ล้านกว่าโตซั่นน่ะ
โอ้ย ที่หมูหายไปจากท้องตลาด 2 ล้านกว่าโตหั่น ก็ย้อนว่าเกษตรกรเขาเซาเลี้ยง
เอา เป็นหยังคือเซาเลี้ยงซั่น
ห้วย ก็เซานั่นตั๊ว กับกลุ่มเกษตรกรเขาแบกรับภาระบ่ไหว
บ่
ต้นทุนการผลิตมันแพง รัฐบาลก็บ่มาเหลียวแล
เออ
เกษตรกรสู้บ่ได้ก็เลยพากันเซา
โอ้ จั่งซั่นดอกว่าติ
เออ พอราคาหมูมันแพง ร้านหมูกระทะบางร้านก็เลยปิด เออ ย้อนบ่มีหมู
โอ้
บางจังหวัดบ่มีฮอดหมูสิไปขาย
โอ้
เพิ่นก็เลยประกาศบอกให้ประชาชนนี่ หากินเนื้อที่มันใกล้เคียงกับเนื้อหมูถ่าซะก่อน จนกว่าทุกอย่างมันสิเข้าที่เข้าทาง
ห่วย เนื้ออีหยังล่ะมันใกล้เคียงกับเนื้อหมูหั่น
เอากะเนื้อหมาหั่นเด้
ยาย โอ้ย เนื้อหมาบ่นี่แหม บ่กินเด้อข้อยหั่น
ห่วย ก็มันบ่มีเนื้อหมูให้กินนั่นเด้ เจ้าสิกินอีหยังซั่นน่ะ
บ่มีก็บ่กินหัวหามันละ
หมูในโลตัสก็แพง หมูในตลาดก็แพง อยู่ไสอยู่ไสก็แพงเบิด เผลอๆ ฮอดบ่มีขายเนื้อหมูหั่น
โอ้ย สิแพงปานใดก็บ่สู้หมูอยู่บ้านข้อยดอก หมูแม่ใหญ่ศรีหั่น
เอ้า เป็นหยังล่ะคือแพง หมูพันธุ์ดีบ่
โอ้ย ก็หมูพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันแพง
โอ้ย แพงปานใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย แพงจนลาวบ่ขายพู้นแหล้ว ไปถามยามใดบ่ขายจักเทื่อ แพงหลายหั่น
โอ้ย เจ้าก็ได้ อันแพงย้อนบ่อยากขายตั๊วหั่น อันตกลงเจ้าสิไปบ่นี่หลังโลตัสหั่น
เอา ก็ไปหั่นตั๊วเนาะ
อัน 100 คือว่าหั่นล่ะเด้อ อย่าให้ลดเถาะ ก็คือเว้าให้ฟังหั่นละ อีหยังอีหยังมันก็แพง
เอา 100 ก็ 100 ซั่น อันแต่ว่าให้ข้อยยืดเส้นยืดสายจักคราวก่อนเด้อ ให้จักหน่อยจั่งไป
โอ้ เจ้าบ่ฟ้าวบ่
โอ้ย ข้อยบ่ฟ้าวดอก นั่งรถมาเบิดคืน ปวดแข้งปวดขาอยู่นี่
เออ เออ เอาซั่น อันเจ้าไปจังไดมาจังไดก่อนนี่
โอ้ยข่อยจะไปกระบี่พุ่นละ แต่ว่ามาแวะหาพี่น้องก่อนมื้อแลงยังสิเดินทางว่าซั่นดอก
โอ้ สิไปหางานทำบ่กระบี่หั่น
โอ้ยก่อนตายพ่อเราสั่งไว้
โอ้ เราสั่งว่าจังไดล่ะ
อันไปตายเอาดาบนาได้อลูกเอ้ยว่าซั่น
โอ้
อันเพิ่นก็สิหมายความว่าให้ไปจังหวัดกระบี่หั่นล่ะข่อยว่าหั่น
เอ้า ไว้มันสิเกี่ยวหยังกันกับจังหวัดกระบี่หั่น
อ้าวก็เกี่ยวหั่นตัว กระบี่มันก็แปลว่าดาบเนาะ เพิ่นบอกให้ไปตายเอาดาบนา
เออ
ก็สิให้ไปจังหวัดกระบี่เท่านั้นตัว
เออ
สิให้ไปอุดรก็บ่แม่นละเว้ย
เออ โอ้ย อันความหมายที่เพิ่นบอกให้ไปตายเอาดาบนาหั่น มันบ่ได้หมายความว่าให้ไปจังหวัดกระบี่ให้ไปจังหวัดอุดรนี่เดี๋ยวนี้
เอา ให้ไปไสซั่น
อันความหมายที่เพิ่นบอกให้ไปตายเอาดาบนาหั่น มันหมายถึงให้เฮาไปเสี่ยงกับความทุกข์ยากลำบากข้างหน้าโดยบ่ฮู้ชะตากรรมซั่นเด้เดี๋ยวนี้
เอาซั่นบ่
เออ
บ่ได้ให้ไปกระบี่ติ
ไว้เจ้าสิแล่นไปเฮ็ดหยังกระบี่เดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าอยากไปก็ไป แต่ว่าความหมายมันบ่แม่นจังซั่น
ว้าย บ่ได้ไปกระบี่แล้วที่ตกไสน้อกูบาดนี้
โอ้ย
อันแต่ว่าก่อนที่สิมานี่หมอดูเพิ่นก็ทักไว้อยู่ดอกว่า
โอ้จะไปดูดวงบ่
เออ
เพิ่นทักว่าจังไดล่ะหมอดูหั่น
เพิ่นทักว่าข่อยนี่เป็นคนมีอนาคตไกลอยู่เด้ว่าซั่น
โอ้เพิ่นหมายถึงเจ้านี่เป็นคนมีอนาคตรุ่งโรจน์ไปไกล
บ่เพิ่นหมายถึงอนาคตข่อยอยู่ไกล
ว้า <laughs> โอ้ยบัดสิเว้าแม่ อนาคตอยู่ไกลพะนะ <laughs>
เออ อนาคตที่มืดมนหั่น
โอ้ยมันสิอยู่ไกลกะยามันล่ะอนาคตหั่น ก็ต่อสู้ไปนี่ล่ะ ผู้ใดสิบ่ลำบากเดี๋ยวนี้
เออก็จังว่าหั่นล่ะ
ไปเดินทางเถาะพร้อมแล้วบ่เจ้าหั่น
เออ
โอ้ไปหลายมันหลายเด้นี่ จักหน่อยสิได้ไปรับลูกค้าซั่นดอก
ไปก็ไปตัว ว่า ไปจังได๋คือเขาบ้านตะเวนแถวมื้อนี่
โอ้ยเมื่อยพ่อใหญ่ บ่ได้ค่าน้ำมันก็เอาละ เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ไม่กูจะเฮ็ดอีหยัง กูก็นอนเมืองข้าวเมืองข้าวนี่ล่ะ จังว่าเห็นข่าวพ่อเลี้ยงขาลูกเลี้ยงอยู่นี่ กูเห็นยามใดกูละสร้างสร้างกันยังวะ
เอาเมียมาอีกแล้วบ่
โอ้ยมีอยู่แทบทุกมื้อโลด อันล่าสุดเนี่ยพ่อเลี้ยงขาลูกเลี้ยงจนตาย แขนหักขาหักกะโหลกเล่าพุ่น เป็นตาสร้างบ่มึงว่าห่าน
โอ้ยก็แนวบ่แม่นลูกเขาเนาะ เขาก็จักสิฮักส่ำใดล่ะ
ว้ายบอกจังซั่นมันก็บ่ถูกแล้ว เจ้าของก็มานอนนำแม่เขาหั่นเด้ อันลูกเขาก็ต้องฮักซั่นตั่ว สิมาตีมาฆ่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
ห่วย หาลางเทื่อมันก็เว้ายากนี่แหล้ว เด็กน้อยก็ได้ เขาก็ตีแน่เป็นธรรมดาหั่นล่ะ
โอ้ย มันบ่แม่นตีธรรมดาเด้เดี๋ยวนี้ อันตีเพื่อสั่งเพื่อสอนนี่ไผสิว่าเดี๋ยวนี้ อันนี้ตีจนตาย
โอ้
อันกูงึดผู้เป็นแม่หั่นนะ อันอยู่นำกันซุมื้อก็สิบ่ฮู้บ่ว่าผัวเจ้าของคิดจั่งใดก็ได้
โอ้ย หาลางเทื่อมันก็เผลอนี่ล่ะ คนเฮาหั่น สิไปฮู้บ่ว่าผัวคิดหยังเนาะ
โอ้ย อย่ามาเว้า อันอยู่ไกลกันกูก็บ่ว่าดอก อันผัวกับเมียอยู่นำกันซุมื้อนี่แหม ก็สิบ่ฮู้บ่ว่าเขาฮักบ่ฮักลูกเจ้าของก็ได้ มันจักชั่วตายมันซื่อๆนี่นะ
เดี๋ยว ใจฮ้ายแล้วเฮ็ดหยัง
ก็ภาษาเด็กน้อยเนาะ ผู้ใหญ่จ้องสิฆ่าจ้องสิข่มขืนมันก็เฮ็ดได้เหมิดหั่นล่ะ มันสิฮู้จักภาษีภาษาหยัง ภาษาเด็กน้อย ก็มีแต่ผู้ใหญ่นี่ล่ะสิเป็นหูเป็นตาให้หั่น
เออ ก็แม่นอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเฮาต้องยอมรับอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้สังคมบ้านเมืองเฮามันบ่คือเก่า สถิติการหย่าร้างมันมีหลาย มันบ่มีผัวเดียวเมียเดียวคือแต่กี้
เออ
เด็กน้อยก็เลยเป็นกำพร้ากำพร้อยหลายขึ้น หลังจากพ่อแม่เลิกลากันแล้ว พ่อก็ไปทาง แม่ก็ไปทาง ลูกก็ถิ่มไว้นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ซั่นตั๊วบัดนี้
เออ
ต่อมาก็ได้ผัวใหม่บัดนี้ มันก็เลยหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกคำว่าพ่อเลี้ยงหั่น
เออ ก็แม่นคือว่าหั่นล่ะ
แต่ว่าพ่อเลี้ยงผู้ลางคนเขาเจ้าก็ดี อันเว้าถึงพ่อเลี้ยงนี่ อยู่บ้านเฮานี่ก็หลายคนตั๊ว
ห่วย มีอยู่บ่บ้านเฮาพ่อเลี้ยงหั่น กูคือบ่ฮู้เดี๋ยวนี้
ห่วย บ่ฮู้จั่งใด ก็พ่อใหญ่ดี พ่อใหญ่ดำ พ่อใหญ่เพ็งหั่นเด้ เป็นพ่อเลี้ยงหมดนั่นตั๊ว
เอา มันคือว่าจั่งซั้น ซุมื้อนี้เขาเจ้ามีผัวเดียวเมียเดียว มึงไปฮู้มาแต่ไสเดี๋ยวนี้ว่าเขาเจ้าเป็นพ่อเลี้ยงหั่น
โอ้ย มันบ่เกี่ยวกับผัวเดียวเมียเดียว
แน่ บ่เกี่ยวจั่งใดเดี๋ยวนี้
ข้อยหมายถึงว่าเขาบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เขาอยู่ให้พ่อเลี้ยงซะเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย แล้วเว้าไปคนละอย่างคนละแนวเว้ย กูหมายถึงเด็กน้อยที่มีพ่อใหม่หั่นน่ะ บ่แม่นว่าอยู่ให้พ่อเลี้ยงจั่งซี้
<laughs> เออ ข้อยเข้าใจอยู่ดอก แต่ว่าเขาเว้าขัดรายการซื่อๆ อันเว้าไปหลายมันซีเรียสตัวเรื่องหมู่นี่
โอ้ย ที่จริงก็บ่อยากหัวซาดอก แต่ว่ามันก็เห็นซุมื้อซุเว็นนี่แหล้ว ข่าวก็ได้ มันก็เลยใจฮ้าย มันบ่มีมาตรการป้องกันบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันเป็นนำยุคนำสมัยมันพ่อใหญ่เอ้ย จักสิแก้ไขจั่งใดล่ะ แนวคนมันส่วนหลายเนาะ
เออ มันก็จะแม่นคือมึงว่าหั่นล่ะ ยุคนี้เศรษฐกิจมันแฮงบ่ดี พ่อกับแม่ก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน แล่นหาเงินหาทองผู้ใดก็ได้
เออ
ลูกเต้าหั่นแหล้วมันขาดความอบอุ่นหั่น
มันก็บ่มีผู้ใดอยากทิ้งลูกทิ้งเต้าไปดอก พูดถึงว่าหั่น แต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้พ่อใหญ่เอ้ย เขาเอิ้นว่ายุคข้าวยากหมากแพง อิหยังก็แพงไปเบิด มันก็จำเป็นล่ะที่สิได้ทิ้งลูกทิ้งเต้าไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานหั่น
เออ ก็ว่าอยู่ดอก
แต่ข้อยกับเมียเนี่ยก็จะได้ลงไปทำงานแล้วนี่ สิ้นเดือนนี่
เอ้า สิไปทำงานไส
โอ้ย ก็ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพฯ พุ้นละเนาะ อยู่บ้านก็บ่มีงานเว้ย
เอา แล้วลูกเต้าสูหั่นเด้ สูสิเอาไปนำซั่นบ่
โอ้ย ก็บ่เอาไปนำละ ก็ทิ้งไว้นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี้แหล้ว
นั่น จั่งซั้นแล้ว อันเว้ากันมาอยู่เมื่อกี้นี่ปัญหานี่ มึงบ่ย้านลูกมึงขาดความอบอุ่นบ่ มึงทิ้งลูกไว้จั่งซี้
โอ้ย บ่ขาดดอก ข้อยซื้อเสื้อกันหนาวกับผ้าห่มไว้ให้มันหลายอยู่
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย เว้าจั่งหนึ่งมึงก็ไปจั่งหนึ่งเนาะ เว้าเล่นเว้าหัวอยู่หั่นล่ะมึงห่า
โอ้ย ข้อยบ่อยากให้เจ้าซีเรียสนำข่าวนำข่าว เดี๋ยวสิเป็นโรคประสาทเด้พ่อใหญ่